สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเจอกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะครับเนาะกับคนเหตุการณ์เกษตรพี่น้อง ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ คำขวัญประจำจังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง ภาคเหนือเนาะครับเนาะจังหวัดเชียงใหม่ ของดีประจำจังหวัดเพิ่นพี่น้อง ไปแวะไปเที่ยวกันเด้อพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วก็หลงเสน่ห์มนต์เสน่ห์ทางเหนือเด้พี่น้อง <laughs> อ่ะมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ติดตามผลในส่วนของเรื่องเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนพี่น้อง รวมถึงรวมไปถึงเงินประกันราคาข้าวเด้อพี่น้อง ปีนี้ถือว่าปีหกห้าเนาะครับเนาะ ปีหกห้าทับหกหก เป็นอันที่แน่ชัดแล้วจากการที่พ่อใหญ่กานต์ติดตามมาอย่างคลิปก่อนที่พ่อใหญ่กานต์ลงไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นนะครับเนาะเป็นที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจนแล้ว เกษตรกรพี่น้องเฮาบ่ต้องไป ตระหนกตกใจแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับเนาะท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับเนาะรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการเกษตร ท่านได้ ประชุมร่วมนปขพี่น้องโดยมีประธานนปขก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือตอนที่เป็น นายกนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นได้อนุมัติแล้วเนาะครับเนาะได้อนุมัติผ่าน กับนปขแล้วเนาะครับเนาะ ผ่านงบนปขแล้วที่นี่ก็วันที่ประมาณวันเดือนตุลาวันที่สิบสี่ตุลานี่แหละพี่น้องเพิ่นจะนำเข้าครม.อ่า เอฟ ซี บางท่านว่ายังบ่ทันได้ผ่านครม.อยู่แต่บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าครม.เงินเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนพ่อใหญ่กานต์เชื่อว่าบ่มีท่านใดดอกพี่น้องที่จะไปขัดขวางเนาะมีแต่สนับสนุนพี่น้องบ่ว่าพรรคไหนพี่น้องบ่ว่าพรรคเพื่อไทยบ่ว่าพรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน อ่ามีแต่นำเสนอมีแต่เห็นนำที่จะให้ซอยเหลือชาวนาหั่นละพี่น้อง อืม เนาะครับเนาะ ที่จะมีขัดขวางหรือว่าที่จะ อ่า บ่ให้ชาวนาได้เงินนี่เป็นไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าขอแต่ว่าให้เพิ่นผ่านไปเป็นระบบก็ให้มันผ่านในส่วนของเรื่องการครม.อนุมัติเห็นดีเห็นดีเห็นชอบเห็นงามซะก่อนพี่น้อง อ่าก็แค่นั้นพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เชื่อว่าอีกบ่โดนพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำชับกับเกษตรจังหวัดกับเกษตรเกษตรจังหวัดกำชับมาทางเกษตรอำเภอเนาะครับเนาะ อ่าให้ตรวจสอบรายชื่อ เกษตรกรที่ส่งขึ้นทะเบียน นะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็ไปเซ็นแล้วเซ็นอีกเด้พี่น้องก็ใจเย็นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องใจเย็นๆจักหน่อยคาดว่าน่าจะได้น่าจะได้พอๆกับปีกายนั่นแหละพี่น้องปีกายห้าได้เดือนไหนน่ะ ของพ่อใหญ่กานต์กับพุ่นแล้ว อ่าปีใหม่พุ่นละพี่น้องพฤศจิกาธันวาธันวาพุ่นละพี่น้องเกี่ยวข้าวนาปลาแล้วบ่ได้ได้เงินน่ะ อืม เกี่ยวข้าวนาปลาแล้วพุ่นได้เงินพี่น้อง ก็น่าจะพอๆกับปีปีกายหั่นแหละพี่น้องแต่ว่าถามว่าได้บ่มันชัดเจนแบบ แบบ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถือเอาเอาถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเนาะครับนะมันชัดเจนแล้วหลายๆฝ่ายหลายๆท่านนะครับนะรวมถึง ประธานในส่วนของเครือข่าย ชาวนาไทยพี่น้องท่านก็บ่ได้อยู่นิ่ง เนาะครับเนาะท่านก็พยายามติดตามตะกี้ว่าจะโอนเงินในส่วนนี้ให้มาเป็นรูปแบบในส่วนของศูนย์ข่าวชุมชน เนาะครับเนาะก็พากันไปคัดค้านดำเนินการถ้าบอกไปคัดค้านดำเนินการก็น่าจะได้เป็นแบบนั้นพี่น้อง แต่ว่าพากันไปคัดค้านดำเนินการพี่น้อง อ่าทางประธานเพิ่นนะครับเนาะ อ่าไปไปมาเพิ่นก็เอาคือเก่าได้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือน อ่าก็เพราะฉะนั้นก็ อ่าอย่าไปเฝ้า อย่าไปเฝ้าเร่งเพิ่นพี่น้อง หนึ่งมันจะต้องมีงบประมาณพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเพิ่นจะต้องหาเงินมาเบิกจ่ายอยู่พี่น้องมาเบิกจ่ายตัวนี้อยู่เนาะครับเนาะ อ่าเพราะว่างบประมาณกลางคลังเขาก็ฮู้ๆกันอยู่ว่าเป็นจังใดนะครับเนาะก็รอเพิ่นจักหน่อยแต่ว่าเท่าที่เท่าที่เท่าที่ อ่าติดตามมาติดตามข่าวมานี่ ได้แน่นอนพี่น้องได้แน่นอน อืมได้แน่นอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนนะครับเนาะรวมถึง เงินประกันราคาข้าวพี่น้องก็รอเบิ่งซะก่อนว่าข้าวปีนี้รัฐบาล อ่าสนับสนุนเป็นจังใดเนาะครับเนาะอ่ามันจะได้ช้าหรือได้เร็วคือกันพี่น้อง อ่าเบิ่งว่าโรงสีเพิ่นจะรับซื้อเท่าใดนะนะ อ่าเพราะว่าถ้าโรงสีรับซื้อน้อยก็เงินประกันราคาข้าว อ่ารัฐบาลก็จ่ายค่าส่วนต่างออกมาพี่น้องแต่ว่าถ้าหากว่าโรงสีรับสูงกว่ารับรับซื้อสูงกว่าราคาข้าวในส่วนของรัฐบาลประกันจังซี่ อ่ารัฐบาลก็จะบ่ได้จ่ายเงินประกันมาให้ค่าส่วนต่างมาให้แน่นอนนะแบบนั้นพี่น้องแต่ถ้าจังไดก็สร้างพี่น้องก็ให้รอเบิ่งใจเย็นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องใจเย็นๆจักหน่อยเนาะครับเนาะอ่าได้แน่นอนนั่นล่ะอืมกับเพื่อนเกษตรกรชาวนาเฮาทั่วประเทศเนาะครับเนาะ ทั่วประเทศ บางคนก็เลงว่าถามจะได้มือใดจะได้มือใดก็ให้เพิ่นได้มีเวลาเฮ็ดงานซะก่อนพี่น้องเอ่อเงินเพิ่นซอยเหลือเด้เฮาบ่ได้ เพิ่นเพิ่นบ่ได้ติดหนี้ติดสินเฮาพี่น้องก็ตัวนี้ถือว่าเป็นโครงการของทางรัฐบาลพี่น้อง ก็รอซะก่อนเนาะครับเนาะรอซะก่อนอันไหนดีก็ว่าดีเนาะพี่น้องเนาะอันไหนดีก็ว่าดีหั่นละเพิ่นซอยมาเฮาก็ว่าดีพี่น้องเพราะว่าเงินตัวนี้ อ่าเงินตัวนี้เป็นถือว่าเกษตรกรชาวนาเฮาถือว่าลืมตาอ้าปากได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้จ่ายค่า ปุ๋ยเอาไว้จ่ายค่ารถไถค่ารถเกี่ยวพี่น้องเอาไปขึ้นค่ารถเกี่ยวเอาไปจ่ายค่ารถเกี่ยวบางเทียนี่เฮ็ดนาป๋าแล้วบ่ทันได้จ่ายค่ารถไถรถเกี่ยวก็มีเด้บางคนพี่น้อง ก็รอเงินตัวนี้แหละพอได้เงินตัวนี้ถึงจะได้จ่ายเพิ่น ซุมรถไถรถเกี่ยวจะมาหาไล่เก็บพี่น้อง เออ เห็นบ่ถือว่าเป็นประโยชน์กับชาวนาโดยตรงเลยเด้ เออและอีกอย่างการจ่ายเงินโอนเงินเข้าธกสธกสโอนเงินให้กับบัญชีเกษตรกรชาวนาเฮาโดยตรงเลยถือว่าโอ้ดีแล้วพี่น้องดีแล้วเนาะครับเนาะ อย่าไปผ่านหลายทางถ้าผ่านหลายทางมันย่านมันจะเป็นอย่างอื่นพี่น้อง <laughs> ย่านมันจะเป็นอย่างอื่นเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์นำข่าวดีๆเนื้อหาสาระมาฝากพี่น้อง กะ อ่าให้ใจเย็นๆจักหน่อยเด้อพ่อใหญ่กานต์บอกได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องให้ใจเย็นๆจักหน่อยเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนรวมถึงเงินประกันราคาข้าวปีนี้ปี หกห้าทับหกหก ได้แน่นอนเนาะครับเนาะได้แน่นอนใจเย็นๆ นะครับเนาะอ่าคลิปนี้พอซ้ำนี้นะครับเด้อคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ครับผม อ่ามีข่าวความคืบหน้าหรือว่าติดตามมาจังไดเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะนำมาเสนอให้ใหม่พี่น้องสวัสดีครับ